สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับรายการ GOG นะครับในโหมดในช่วง minecraft และนี่ก็เราก็มาอยู่กับ mod minecolony นะครับผม โอเคแป๊บนึงขอดูสกายก่อนนะ โอเคครับผมก็วันนี้นะฮะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับผมเป็นวันเกิดของผมนะครับผมก็เลยมาเร่งอัพคลิป กันนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง มาเร่งอัพคลิปกันนะฮะก็ ก็ไม่ได้อยากจะอวดวันเกิดอะไรนะฮะแต่ก็แบบไหนๆก็วันเกิดทั้งทีอ่ะเออ รีบอัพคลิปแล้วรีบรีบอัดรีบรีบอัดอัดแล้วก็อัพคลิปให้คนเขาดูเลยดีกว่ามา นี่นะฮะก็คือ mod minecolony นะที่ หยุดไปตอน part สามนะฮะ โอเค เล่นต่อนะฮะ ไม่มีอะไรหรอกจริงๆวันนี้ จะมาบอกว่าวันนี้วันเกิดผมแค่นั้นแหละโชว์ไว้ง่ายๆนะฮะ โอเค
I'll take care of it.
แล้วพี่แกก็เข้าไม่ได้แล้วเอาเข้ามา เข้าไปดิ เข้าไป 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 เข้าไปเข้าไป
Not good enough, eh?
เข้าไปเข้าไป เข้าไป เฮ้ย เออ ไอ้ยะ ตอนนี้เด๋อตา ตอนนี้นะฮะผมกำลัง สั่งคุณ builder คนเก่งเรานะให้ สร้าง town hall ระดับสามนะฮะ ก็โอ้ สองพัน stone bye bye เดี๋ยวไปเติมให้แป๊บนึง อืม โอ้โห stone โอเค อืม โอเคครับผม ไปจริงๆวันนี้ก็อยากจะถ่ายกันอยู่ให้ครบทุกคนนะฮะ แต่ก็เอ่อบังเอิญตอนนี้เป็นเพิ่ง เพิ่งจะสี่โมงกว่านะฮะ ก็ วันนี้วันผมกลับบ้านเร็วนะ แต่คนอื่นเขาก็มีเรียนพิเศษบ้างอะไรบ้างนะ มีธุระส่วนตัว ง่ายๆก็คือผมว่างจัดอยู่คนเดียวนะ ก็ เลยมาอัดคลิปนั่งอัดเหงาอยู่คนเดียวนะฮะ ก็คลิปรวมนะฮะ อาจจะมีในอีกไม่กี่วันนะฮะ แต่วันนี้ก็คลิปเดี่ยวไปก่อนนะฮะ Alone in the Ocean ระหว่างนี้ก็จะรอฮีแกสร้างเออ อ่านะครับผม อ๋อเราจะไปดูดูข้อมูลของเมืองนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ โอ้ย berserk โอ้ เอ่อมี population ได้สิบคนเมืองชื่อพอร์ตรอยัลนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ่อเมื่อกี้นะฮะถ้าเสียงมันไม่ค่อยดีนะฮะก็ขออภัยด้วยนะเพราะเมื่อกี้ อ่าผมไม่ได้ดึงหูฟังลงนะฮะคือตอนนี้นะฮะเปลี่ยนมาใช้ อ่าไมค์หูฟังนะฮะผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะดีกว่าไมค์โน้ตบุ๊กนะฮะเพราะไมค์โน้ตบุ๊กนั้นค่อนข้างจะมีเสียงกล้องแล้วก็มีเสียงเครื่องมาด้วยถ้าใครคิดว่าผมเสียงเปลี่ยนนะฮะก็ก็เสียงไม่ได้เปลี่ยนแล้วฮะแต่ไมค์เปลี่ยนนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็แค่อยากจะบอกให้รู้กันไว้เดี๋ยว มีคนบอกว่าผมเป็นหวัดอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะก็ไม่ได้เป็นนะฮะ หวัดไม่เป็นเนี่ยแต่ตอนนี้เป็นร้อนในอ่ะคือ อารมณ์แบบ พูดพูดไปแล้วกัดร้อนในอ่ะเออ อารมณ์นั้นนะฮะบางทีจะมีสะอึกบ้างมันจะมีกระอักแบบ กระอักเลือดตัวเองแม่งเจ็บร้อนในนะฮะประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเขาเราก็ผมจะรอให้เขาสร้างให้เสร็จก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูสิ่งต่อไปกันเลยนะครับผม เพราะว่าผมยังรีวิวหมดรีวิวไม่หมดนะกับมอนนี้ผมยังอ่ามันยังมีพวก เอ่อกระท่อมอื่นๆนะฮะซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวนั้นตอนแรกก็ กะจะตัดตัดไปนะคือแบบให้อ่าค้นหากันเองนะแต่ก็คิดว่าเอ้ย คงไม่ดีว่ะเออไหนไหนไหนๆก็ทำละเอาให้สุดไปเลยแล้วกัน ก็บางบาง mod นะฮะที่ผมทำรีวิวเนี่ยขอชี้แจงไว้ก่อนเลยนะที่อยู่ดีๆก็ สมมุติว่าผมตัด ตัดคลิป minecolony ไปทิ้งไปเนี่ยแล้วไปถ่ายคลิปอื่นเนี่ยคือผมจะทำการเปลี่ยนโปรเจกต์นะฮะก็คือไม่ต้องสนใจเลยมากถ้าจะมีอีกทีก็คือรอ special นะครับผมอุ้ยโทษที ง่ายๆคือค่อนข้างโลเลนะฮะทำ mod ได้ทำ mod อะไรได้ไม่นานนะเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนนะครับผม โอเค สมาธินะฮะ เฮ้ยติด อ๋อ อืม ให้วางตู้ enchant ด้วยเนี่ย ว้าว เขาทำออกมางามนะฮะ อุ้ยเยอะเยอะเยอะเออ ไอ้ยะ เอ่อ builder ของเราทำไมอยู่ทำงานไป หรือว่า ขาดอะไรพี่ เอ่อ ต้องการอะไรครับพี่ อ๋อ stone ยัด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  ยัด iron bar bar ขาดอะไรมีไหมพี่ อ่า iron ingot glass block โอ้โห glass เออ glass ไม่เท่าไหร่พันหก stone พ่อเจ้า โอเคนะฮะไม่ใช่พ่อคุณโจวี่นะฮะเป็นคำอุทานนะครับผม โอเคทิ้ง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  ยัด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 โอเคครับ ยัดครับ ยัดครับ ทิ้งครับ ยัดครับ ยัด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  พี่พี่วอนอะไรพี่บอกผมมาเลยพี่ผมจัดให้หมดอะ เออ เอาอีกแล้วพี่ ต้องให้ตบก่อนสักทีใช่ไหมหน้าเนี้ยต้องให้ตบก่อนสักทีจริงๆด้วยนะซาดิสนะฮะ อีปวกถอย
Hi ho.
โอ้โหเสียงผู้ชายอย่างงี้ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย เฮ้ยเสียงผู้ชายอย่างงี้ ห้ามเข้าในระยะสองเมตร
I serve with pleasure.
ก็เสียงผู้หญิงเลยอย่าเข้ามาเอออย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าโอ้โห นี่กระเทยถึก เมื่อผมไม่ได้เสียง skeleton โอเคครับ เราต้องการอะไรบ้างนะ อ่าพันพันสี่ stone สามหก glass block โอ้ string wool อ๋อ wool เอามาทำวูเหรอหรือว่าไงเนี่ยเอ่อ glass glow fever rose โอ้ยสเกล ช่างมัน เอาจะเอาวูไปใส่ให้เขาหน่อยนะฮะ วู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  อืมโอเคมีอะไรมีอะไรอีกไหม มีอะไรไหม มีอะไรอีกไหม ต้องการอะไรอีกไหม แค่นี้ก่อนนะครับผมเราจะไปดูว้าไปดูเขากันนะอือจบแปะ
I get to build it again?
อีปวกนี่อีกแล้วนี่ไปเลยอีปวก เฮ้ยคลิปเชียหายละเสือกไปรับ quest creeper มา อ่าเห็นแล้วนะฮะ เราก็จะทำการสอยเขาแบบผู้ดีกันนะฮะ จิ้ว จิ้วไม่ได้ยิงธนูนานจิ้ว จิ้ว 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 โอ้หายไปแปดหลอด ไม่โดนเลยอ่ะ โอเค คิวลิง ได้ ที เอ็น ที แล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ จะเอาไปจุดเล่นแล้วกัน ระหว่างรอเขาสร้างบ้านนะ ระหว่างรอเขาสร้างทาวน์ฮอลล์นะครับผม ผมก็จะ ไปเล่นอะไรที่มันหรรษาหน่อยนะฮะ หรรษาส่วนตัวผมนะ ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย มานี่มา ชวับ โอ้ย ข้าวโตแล้วเว้ย อืม ง่ายๆเลยคือคลิปนี้ออกทะเลนะฮะ โอเค คลิปนี้ไหนๆก็จะออกทะเลกันแล้วนะฮะ เราจะมาออกให้สุดๆกันไปเลย ด้วยนี่ เฮ้ย ฝน ปิด โตะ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  เอ้ย แล้วทำไมเราไม่วางจากข้างบนมาเลยวะ เออวะ อืม เงาแล้วโต โอเคครับ อ๋อ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้จะวางจากข้างบนนะฮะ ก็คือจะทำงี้ งี้ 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 โอเค แล้ว แล้วไงต่อ แล้วตูจะทำอะไรต่อ อืม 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 ไม่เดะ เฮ้ย เดี๋ยวเด้ ไม่ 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 ต้องไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ เอ้ย หวังว่าผมกลับไปนะฮะ เขาคงจะสร้างเสร็จนะฮะ เนื่องจากใช้เวลานานพอดู ใครจะ skip ตอนนี้ไปก็ skip ไปเลยนะฮะ ง่ายๆคือคลิปนี้หาอะไรทำนะฮะ หาสาระ ไม่มีนะฮะ โอเค แล้วก็ต่อด้วย ชับ โอเค ปิดครีเอทีฟ แล้วก็ โอเค นะฮะ โอ้ ผิด เฟล ลืมไปว่าไม่ได้ โอ้ย อ้า เออ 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 fail เพราะ ที เอ็น ที ตัวเองอ่ะ เอ้ย ไม่ได้ซะแล้วอ่ะ เราลืมวิธีเล่น Minecraft ไปได้ยังไงกันนะ เฮ้ย นี่ผมพูดตรงๆนะ ผมลืมวิธีทำ Redstone Circuit นะนะฮะ ต้องทำไงวะ อย่างนี้เหรอ เราจะมารำลึกความหลังกันนะฮะ กับการเล่น ที เอ็น ที อันไร้สาระของผม ระหว่างรอ mod ระหว่างรอ builder นะฮะ อืม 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 อืมฮึ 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 เออ ได้แล้ว บินไปเลย เลือด เออ เจ็บชิบหายเลยอ่ะ ไปเอาของก่อนนะเออ เออ ลืมดูเลือดตัวเองอ่ะ ตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วอ่ะ โอเคนะครับ ก็เป็น fail สุดในชีวิต fail ที่สุด เก็บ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  แกร็บจัดของ เฮ้ย มัน fail อย่างนี้ได้ยังไงกันอ่ะ รับไม่ได้เลยอ่ะ ทำเสียงหล่ออ่ะ โอเค เอาใหม่ ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่เล่นมันดีกว่า ผมว่าผมไปเล่น mod นี้ให้จบก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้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 ว แล้ว แล้วแล้วกูจะพูดแล้ว แล้วกูจะพูดอะไร แล้ว แล้ว แล้ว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  อ๋ออาหาร เอ้ยไม่ใช่ดิ มันมียาอะไรอีกอะ Instant Heal Strength Speed Regen ทิ้งไป เออ เรา เราลืมยาอะไร อ่า มันต้องตกอยู่แถวนี้สิ น่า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  พวกผม แก๊ป เออ เราก็ต้องมีนี่ด้วย อุปกรณ์ทำหากินอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ ชิง แล้วก็ต้องมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อะไรอ่ะ กูจะหาอะไรอ่ะ เอ้ย ลืมอ่ะ เอ้ย บ่นทำไมเนี่ย บ่นอะไรเนี่ยฮะ โอเค มีแค่นี้มั้ง ไม่น่ามีอะไรนะ เราก็จะกลับไปดูพี่ builder โอ้ พี่ builder เราสร้างเกือบเสร็จแล้วนะ พุ่งทะยานไปเลยบูไซ เออ เฮ้ย ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ติชา อีปวก โอ้ยโทษโทษปวก
Hi ho.
โอเค พี่ยังมาสร้างไม่เสร็จเลยพี่ พี่ขาดอะไรพี่ เออ พี่ พี่หามุมไม่เจอใช่ป่ะพี่ พี่หลัง พี่หามุมไม่เจอพี่บอกผมนะ
Hi ho.
อื้อหือดูแบบห้องแลบอะ โอ้ยคุณพร นะฮะ เออไหนๆก็ไหนๆละนะฮะ ก็เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปที่ฉลองวันเกิดสิบอายุครบ เอ็กซ์ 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 ปีของผมนะฮะ ก็
I serve with pleasure.
หุบปากบอกโอเคนะฮะเราจะตั้งเดี๋ยวก่อนอื่นนะ เธอคนนี้ชื่อเบ็ตตี้บราวน์ไม่ได้ชื่อเบตตี้บราวน์นะฮะเธอชื่ออีปวกนะฮะจำไว้ด้วยนะฮะ อีปวก นะฮะ ต้องเบ็ตตี้บราวน์นะหรือ
I serve with pleasure.
บอกอะไรปวกโอเคหรือเป็นวันเกิดครบรอบอ่า สิบ เอ็กซ์ปีนะฮะ
I serve with pleasure.
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะให้เดานะฮะอายุขึ้นตั้งแต่สิบห้าขึ้นไป นะฮะ
Not good enough, eh?
โอเค แล้วก็ที่จะพูดก็คือเรื่อง Steam นะฮะใครที่มี Steam นะ add มาได้นะฮะ user Greanapoll นะฮะ add มาได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็มีคนเดาเดา Steam ผมถูกก็ผมก็รับ add ไว้บ้างแล้วแหละ นะฮะสามารถ add มาได้นะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โอ จี ทุยที่สามารถ add มาได้ที่ Greanapoll แอท Steam ดอท คอม นะฮะทุยไม่ใช่ Greanapoll ธรรมดานะ add จากใน Steam นะครับผม โอเค แล้วก็ นะฮะ ดูท่าว่า builder ของเราน่าจะทำเสร็จแล้วนะครับผมเราจะมาดูกันเสร็จยังพี่ เอ่อ string what the fuck พี่ want string ใช่ไหมพี่พี่จะเอา string ใช่ป่ะได้ผมจัดให้พี่ เห็นพี่ขอเนี่ย อ่าพี่เอาไปเลยพี่จัดเต็มเลยพี่ เนี่ยพี่สร้างไม่สมผมตบพี่จริงๆนะ ไม่ต้องห่วงนะ builder ของเราสร้างสวยแล้วนะผมรอตบเขามานานแล้วนะ อืม กินอะไรดีอ่ะ ปวกถอย โอ้ อ๋อเขาใช้วูทำเป็นวูนี่เองนะฮะผมแล้วกูจะใส่ string ไปทำเพื่ออะไร โอเคเราจะมาดูบ้านที่เขาทำนะฮะแต่ก่อนอื่น
Not good enough, eh?
เร็วๆพี่ อ่าร้อยเจ็ดสิบสอง string
It's your gold.
เฮ้ยวาด เออกะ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  เออ อ๋อเขาวอนวูนะฮะเราก็ต้องเอาวูให้เขานะเพราะเขาวอนนะฮะ cobblestone ใส่ไปด้วย พี่วอนอะไรพี่พี่จัดการหนักพี่จัดหนักเลยพี่จัดเต็มนะพี่ถ้าพี่จัดไม่เต็มอ่ะผม ผมไม่รู้ผมจะพูดว่าไงกับพี่ดีนะฮะเออนี่ เออนี่บิงใส่แม่ง เฮ้ย บิงแม่ง บิงแม่ง บิงแม่ง
It's your gold.
โอเค ไงพี่ อ๋อ ดูท่าจะเสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะครับผม ก็นี่ก็คือผลงานของ Builder ของเรานะ เป็น อีกคนตัดไม้มัน มัน
It's your gold.
เอ่อ sorry dude my my fault โอเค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 ใจเย็นใจเย็น easy easy โอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะ เป็นเลเวลสามนะฮะ มันจะดูความเปลี่ยนแปลงกันนะฮะ เริ่มจากทางเข้านะครับผม โยนผิดนะทางเข้านะฮะ จะดูสวยงามอล่างฉ่างขึ้นนะฮะผม แล้วก็ตรงนี้ก็ยังเป็นไม้เหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เราจะเข้ามาจากทางนี้ เอื้อโอเคนะฮะ เราก็จะมาดูมุมทางซ้ายนะฮะ ผมก็จะมีเหมือนเดิมนะฮะ แค่เปลี่ยนพื้นกับเปลี่ยนผนัง ส่วนห้องนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ที่มีเตาผิงที่ไม่มีไฟนะ ไม่รู้มีทำไมนะฮะ แล้วก็มีไอโจเซฟคาร์กนี่นะฮะ ซึ่งพี่แกไม่คิดจะทำอะไรเลยนะฮะ โอเคนะ ห้องนี้ก็มีเพิ่มตู้หนังสือเพิ่มขึ้นมานะฮะ เราก็จะไปดูชั้นบนกันนะครับผม โอ้ Amazing มาก มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับผม มีห้องนอนให้เรานอน มีโต๊ะเก็บของของเราด้วยนะฮะ ทางนี้ก็จะเป็นทางออกไปเดินเล่นข้างนอกนะฮะ โอเคนะ เป็นที่นั่งเล่นนะฮะ แล้วก็มีไม่มีเพดานนะฮะ โอเค เราก็จะขึ้นไปดูชั้นดาดฟ้ากัน อ้อ ตรงนี้มีระเบียงนะครับผม สามารถทำให้คนโดดลงไปโดดตึกตายได้นะฮะ โอเค นี่ชั้นดาดฟ้านะ ตรงนี้ อืม น่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างนะ เราอาจจะเอา enchant มาวางได้นะ แล้วตรงนี้ก็มีที่ มีที่ส่องนะฮะ แล้วก็สามารถ สามารถดู creeper ได้นะฮะว่า เออเตือนไม่อย่างนะฮะ ห้องเนี้ย เอาจริงๆเลยห้องเนี้ยให้ระวังนะฮะ เพราะว่าห้องเนี้ย ถ้ามันยังเป็นเลเวลสองอ่ะ มันจะมืด creeper จะเกิดได้นะฮะ แล้วถ้ามันเกิดเนี่ยคือโต้มเดียวจบนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นหอระวังภัยนะฮะ ก็ถ้ามีศัตรูนะ เราก็ยิงศัตรูจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอ้ยนั่นมันเห็ดนี่นะโอ้โห นี่นะฝีมือ builder ของเรานะครับผม yes โอเคนะฮะ คลิปวันนี้นะฮะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ เป็นคลิปไร้สาระนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอบอกลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชม